โอเคครับสวัสดีครับก็วันนี้ได้ มีโอกาสมากินที่อะไรนะ
ที่ บางกง
เส้นบางปะกงใช่ไหม
บางกง คลองด่าน
เส้นบางปะกงคลองด่าน จะมากินข้าวมันไก่น่าเป็นไงล่ะ
เทียบ ข้าวมันไก่จัมโบ้ นะ
ใช่ไหม
ข้าวมันไก่จัมโบ้
ราคา จัมโบ้ใช่ไหม
ห้าสิบบาท
เป็นราคาห้าสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่พันหนึ่งมาเขาบอกเอ่อวิ่งแค่มันไม่ใช่อ่ะ
เทียบ ดูดิ
ภูเก็ตครับ
ดูน้ำจิ้ม
นี่อะไร
แล้วตอนก็
ข้าวมันไก่ทอด
ไก่กรอบ ไก่ทอด
แล้วก็
ไก่ต้ม
ไก่ต้มผสมกัน
ยอดเลย
นะ
นะ
ใครยังไม่รับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกผมด้วย ดูกันเลย
มีต้มเลือดหมูเลือดหมูด้วยอ่ะ เลือดหมู จะไม่สั่งเขามีน้ำซุปให้เนี่ย ซุปให้ นี่พริก พริกกับกระเทียม
ปีใหม่
ขาหมูขาหมูก็มีนะ ไม่ใช่มีแต่ข้าวมันไก่ ตามสั่งก็มีร้านเนี้ย
กลับบ้านไปแล้ว
จ้า ทำได้ทำได้
นานแล้ว ตั้งแต่ แต่มาวิ่ง มาราธอนนะ
ยอดยอด ที่เด็กมองตรงนี้เลย มองตรงนี้ ได้เลย เนื้อไก่ก็ฉ่ำๆ แล้วทีเด็ดนี่คือน้ำจิ้มมากกว่า ถ้าน้ำจิ้มอร่อย ไก่ก็ต้องอร่อย
ขาหมู ขาหมูคากิอะ คากิก็มี ฟังเสียงไก่กรอบ
โตๆไปเลย
นั่งแค่นี้นะ อยากเขาสั่งมันก่อน ห้าพันก็ทำไง รถใหม่
เขามาจอดอยู่เนี่ย กินไม่นี่เดี๋ยวก็ไอเลย เตรียม เน้นๆเลย
ไอ้โหนั่นนี่ไปเลย ไปไหนไปงานแก
เต็มเต็มคำจริง
อะไรดีครับ ข้าวมันไก่ครับ
จานเดียวเนี่ย
หมูอ่ะ นิ่มนิ่ม นิ่ม
ดูเลย
ยอดเลยนะครับ หมดจริงๆ
สุดยอด มาก
ได้เวลาก็ ไปทำงานต่อนะครับ
ครับ
ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ในช่องพี่บอยประโยชน์เยอะ ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน